ทางวัดอนุญาตให้เราไปวางหลวงพ่อโสธร เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยขอบคุณครับ
หนูแบกอย่างนี้ดิแล้วได้มือเดียวด้วยไม่ต้องสองมือ คว่ำก็อดกินไง ก็ได้ปะเนาะ
อันนี้คือเขาจอดเหรอ
ไปทีละเลนมาลูกมา มาทีละเลนนะลูกเวลาข้ามถนนนะโมเนี่ยเห็นไหมมันมีสองเลนนี่ ดูก่อน ข้ามที่ไหนก็แล้วแต่ต้องระวัง เผื่อรถเครื่องมันแทรกมา วางรถ เราจะเดินข้างในเรื่องนอก
พอก็ได้
เอาถุงไม่ต้องใส่เยอะหรอก
ซื้ออะไรกันเปล่าลูก ขนมจากไหม ฮะ เอาอะไรไปฝากพ่อมั่งเหรอ
อะไรเนี่ยแล้วแต่เลย
เอาอะไรอ่ะ
จ้าค่ะ พี่จ๋า
หอยดองค่ะ
พ่อชอบกินอะไรอ่ะ
ร้านใจเจ้าเดิมค่ะ
ก็กินได้ทุกอย่างถ้าเขา
ปลาร้า
ชอบกินนะ
เหลือแต่ลูกเหลือแต่หลาน
ถ้าทำกับข้าวอ่ะ
<laughs> น้ำจิ้มมะม่วงเอาไหม เอาป่ะลูก
มะม่วงมะม่วงดองเหรอ
ไม่เราไปซื้อมะม่วงเองก็ได้ กินป่ะขนมจ่าเอาไหม
แล้วแต่หนูไม่กินแม่
ไปไป
อร่อยอร่อยค่ะ ได้ค่ะ
เนี่ยพ่อชอบกิน
แม่กลับมาแล้วค่ะ
ไหน
แม่
เอา
อร่อย
<laughs>
กินน้ำผึ้ง มาชิมได้ไหม
อันนี้น้ำ
ไม่อยากกินน้ำผึ้งมะนาว
อันนี้มันไอ้นั่น
อันชัน น้ำผึ้งมะนาวแก้วนึง
เงาอะไร เออน้ำอะไร
เอาอันนี้
หรือยาน้ำตาลสดอันนู้น
หวานเอาเนี้ยน้ำผึ้งมะนาวโซดาอัญชัน
นะคะ นะคะจ๋าจ๋าว่าเหมือนกันนะคะ เอาเลยค่ะไปดูได้เลยจ้า ใจจ้า
เราจะมีมือดีได้
พี่หนม ข้าวหลามอ่ะ อ่าหนูเดินมาหาแล้วเดี๋ยวกลับไปเลยรวยตั้งใจให้ แค่รับเป็นน้ำใจแล้วถือว่าเป็นกำลังใจให้หนู หนูมีอันชันใบเตยข้าวเหนียวดำนะถ้าอยากได้รวมรส
อะไรข้าวหลามเหรอ
ข้าวหลามก็มีขาวกระดำมีเผือกแปะก๊วยถั่วดำ ถ้าเป็นกระบอกชุดละร้อยสี่กระบอกแต่ถ้าแบบสดจะร้อยหนึ่งเหมือนกันสามอัน
เท่าไหร่
อยากได้หวาน
อันนี้
เอากระบอกเล็กเอากระบอกเล็กก็ได้
น้อย เอาช็อตเนาะ เลือกเลยชอบสีดำหรือสีขาวหรือจะเอาดำล้วนขาวล้วนก็ได้
นี่ก็ได้ ร้อยหนึ่งอะ
จ้า เดี๋ยวกินขนมจากอร่อยแล้วซื้อเพิ่มได้
มันจากเท่าไหร่ยี่อะ
อันนี้เป็นมัดใหญ่สี่สิบถ้าสามมัดร้อยหนูแถมให้ เกือบคว่ำ
หื
เกือบคว่ำน้องบอก ลองปะ
เท่าไหร่ร้อยหนึ่งอะ
จ้ะ
อะไรอ่ะ
หนูหยิบร้อย
ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะแม่ปิดดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายพี่มาแล้วมาเร็ว
ไปเลย
อ่ะ เขียวหวานกระดูกขนมจีน อย่างเจ้าเป็น
ให้พ่อลงมาได้แล้ว ให้พ่อลงมาได้แล้ว นู่นตรงเก้าอี้นู่นน่ะ
นู่นเหรอ
เออเก้าอี้ใครก็ไม่รู้วางไว้ เก้าอี้ก็ฝังรถไว้ อุ้ยมีน้ำมะพร้าวด้วย แช่เย็นยี่ห้า อ่ะซ้อนไปเลยหนูซ้อนไปเลย
เอาป้ารับให้หน่อย โอ้ยแขนสั่น
แค่ไม่ไหวเลย
แขนสั่นเฉย เอาสีอะไร
ต่อแม่
สีแดงแม่บอก
เหลือง